สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาเปรียบเทียบการใช้งานเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ของ Nakita 2 รุ่นนะครับ มีความแตกต่างกันแค่ตัวมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านกับไร้แปรงถ่าน ราคาแตกต่างกันแค่ 200 บาทเท่านั้นนะครับ ใช้งานแตกต่างกันอย่างไร เราควรซื้อแบบไหนนะครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำการใช้งานพร้อมเปรียบเทียบการใช้งานให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยครับ วันนี้จะพามารีวิวนะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ Nakita นะครับ ตัวนี้เสียบแบตเตอรี่ใช้งานได้เลยนะครับ ทั้งเซตเนี่ยคือพร้อมใช้งานมีแบตเตอรี่ต่างๆมาให้ครบนะครับ ทั้ง 2 กล่องเนี่ยต่างกันก็คือตัวมอเตอร์นะครับ ตัวด้านบนนะครับจะเป็นรุ่น LM-08-013 นะครับ จะเป็นตัวมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านนะครับ หรือเป็น brushless motor นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวรุ่น LM-08-014 นะครับ เป็นตัวมอเตอร์ที่แบบมีแปรงถ่านนะครับ ตัวนี้แตกต่างกันแค่เรื่องของมอเตอร์นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาก็แตกต่างกันแค่เพียงอยู่ประมาณ 200 บาทนะครับ ในส่วนของชุดนี้พร้อมใช้งานนะ มีแบตเตอรี่ต่างๆมาให้ครบเนี่ย ตัวนี้เป็นแบบไร้แปรงถ่านจะอยู่ที่ 1,790 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวล่างนะครับ เป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่าน ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานเหมือนกัน จะอยู่ที่ราคา 1,590 บาทนะ จะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ 200 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราลองมาดูรีวิวกันนะครับว่า2ตัวเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วการใช้งานจะแตกต่างกันมากน้อยอย่างไรนะ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการเลือกซื้อมาใช้งานได้นะครับ จริงๆ ถ้าเราดูเนี่ยอุปกรณ์ของแถมของเสริมต่างๆที่ได้มาเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่แท่นชาร์จ เครื่องมือชุดอุปกรณ์ประกอบก็มีนะครับ ตัวสายเอ็นนะครับ ตัวใบมะละกอมีมาให้นะครับ ตัวกาดบางใบนะครับ เนื่องจากทั้ง2ตัวเนี่ยมีฟังก์ชันการใช้งานนะครับที่คล้ายๆกันเลยนะ ไม่แตกต่างกันมากนะครับ จะแตกต่างกันเรื่องของตัวสีของตัวเครื่องอะไรเท่านั้น เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับ ตัวนึงก่อนนะครับ แต่ตอนที่ทดสอบการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบทั้ง2ตัวให้ดูว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะนะครับ ยืดความยาวนะครับในการใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับยืดยาวนะครับได้เลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะห่วงเขาเนี่ยสามารถที่จะหมุนปรับองศาได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะตัดบริเวณขอบนะครับ สามารถหมุนได้ 90 องศาแบบนี้นะครับ แล้วใช้ในการตัดขอบ นะครับขอบหญ้าต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกแผ่นทางเดินแบบนี้ได้นะครับ ในส่วนของมือจับตรงนี้ก็สามารถที่จะปลดล็อกนะครับ ตัวนี้แล้วก็หมุนมือจับเนี่ยมาณตำแหน่งที่เราต้องการใช้งานได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มเพื่อปรับองศาของมือจับ ให้ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ นะครับ ระบบที่เขาทำมาก็คือเป็นระบบปลดล็อกแบบง่ายนะครับ ไม่มีการขันน็อตหรือว่าขันสกรูใดๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรั้วเนี่ยครับที่ใช้ในการกั้นนะครับ ไม่ให้ตัวใบตัดนะครับ หรือว่าใบเอ็นต่างๆเนี่ยไปโดนพวกวัสดุของเรา สามารถที่จะปิดได้เปิดได้นะครับ ตามที่เราต้องการใช้งานนะครับ ก็ฟังก์ชันคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับให้เราใส่ตัวกาดนะครับบางใบตัวนี้นะครับเพื่อป้องกันสะเก็ดต่างๆเนี่ยไม่ให้โดนเรานะ ตัวนี้เขาออกแบบมาให้เรานะครับ ใช้ในการเสียบแบบนี้ได้เลยนะครับ เขาจะมีเนี่ยตัวร่องมาให้นะ เราสามารถเสียบแล้วก็ดันเข้าไป เท่านี้เองนะครับมันก็จะล็อกแล้วไม่ต้องขันน็อตขันสกรูใดๆนะครับตรงนี้เขาจะมีที่ล็อกนะครับตัวกาดให้อยู่นะครับแค่ดันเข้าไปให้สุดนะ ผมจะทดสอบโดยการใช้ตัว N ก่อนละกันนะครับนี่เขาจะมีอุปกรณ์ในการประกอบต่างๆมาให้นะครับน็อตต่างๆนะครับตัวนี้นะเราจะใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ในส่วนของการใส่ N นะครับนี่ครับเขาจะมี N มาให้4อันแบบนี้นะครับแล้วตัวจานเขาเนี่ยจะมีรูมาให้ทั้งหมดอ่ะ8รูนะครับการใส่ N ก็ไม่ยากนะให้เสียบเข้าไป รูใดรูหนึ่งนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปข้างๆรูถัดมาเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยทำแบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะครับนี่ครับเราจะได้เป็นลักษณะ N ทั้งหมดเนี่ยครับ8เส้นแบบนี้เลยนะครับโอเคนะครับพอได้แบบนี้เราก็สวมนะครับตัว N เนี่ยเข้าไปเลยนะครับใส่แหวนนะครับนี่เป็นเหมือนตัวเขาเรียกเอาไว้นะครับ วัดระดับในการตัดนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ตัวนี้ไปนะครับคุมไปเนี่ยนะครับเวลาเราตัดชนพื้นนะครับตัวใบของ N เนี่ยจะไม่โดนพื้นนะครับแล้วมันจะให้ทำให้การตัด ตัวพื้นหญ้าเนี่ยมันเท่ากันนะครับเราควรใส่ตัวนี้ด้วยถ้าใครไม่ใส่ก็ได้นะครับก็สามารถล็อกได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าผมแนะนำก็คือให้ใส่ดีกว่ามีรูให้เราเนี่ย นะครับใส่ตัวไขควงเนี่ยเข้าไปนะเพื่อเป็นการล็อก ตัวแกนมอเตอร์ของเขาก่อนนะครับจากนั้นนะครับเราก็สามารถหมุนนะครับ ตัวน็อตเนี่ยให้แน่นเลยนะซึ่งตรงนี้เราต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่ครับหมุน ล็อกให้แน่น นี่นะครับเท่านี้เองนะครับก็สามารถติดตั้งตัวใบเอ็นได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะใช้งานนะครับตัวแบตเตอรี่นะครับในเซตนี้ที่เขามีมาให้นะครับจะเป็นขนาด4แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้นะครับเขาทำมาให้เช็คแบบ status นะครับของแบตเตอรี่ได้แล้วเห็นไหมครับตรงนี้ นะกดที่นี่นะครับก็สามารถดู เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ได้ที่นี่เลยนะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะเสียบนะครับตัวแบตเตอรี่แล้วก็ นำไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับดูนะครับ ลองฟังเสียงเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบการใช้งานนะครับโดยการใช้เอ็นในการตัดกันนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบทั้ง2ตัวเลยเดี๋ยวประกอบอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ผมประกอบนะครับตัวที่แบบมีแปรงถ่านกับไร้แปรงถ่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะเห็นว่านะครับลักษณะของเขาก็ใกล้เคียงกันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมากดสวิตช์แล้วทดสอบให้ดูว่าเสียงเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน อันนี้เป็นตัวแบบไร้แปรงถ่านนะครับลองฟังเสียงนะ นี่เป็นแบบมีแปรงถ่านนะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับถ้าฟังจากเสียงแล้วจากการที่ผมลองกดดูเนี่ยตัวที่ไร้แปรงถ่านเนี่ยรู้สึกว่าความเร็วรอบอะไรต่างๆเนี่ยมันแรงกว่านะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบการตัดกันเลยดีกว่านะครับ
ในการทดสอบนะผมต้องบอกว่าสิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมดเลยนะครับจากที่ผมได้ทดสอบจากงานใช้งานจริงนะครับอย่างตัวนี้ผมเปรียบเทียบระหว่างมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านแล้วก็ไร้แปรงถ่านนะครับจากความรู้สึกส่วนตัวนะครับตัวที่ไร้แปรงถ่านเนี่ยความเร็วรอบแล้วก็การตัดเนี่ยเขาจะตัดได้ดีกว่านิดนึงนะครับต้องบอกว่าใช้คำว่านิดนึงเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยใครไม่สังเกตเนี่ยอาจจะสังเกตไม่ได้เลยนะครับในส่วนของการใช้งานเปรียบเทียบกันนะครับอย่างตัวนี้ผมใช้เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านตัดจะเห็นว่าการตัดหญ้านะครับสามารถตัดได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วกว่านะครับฝาครอบเครื่องตัดหญ้าตรงนี้นะครับมีประโยชน์ในการใช้งานอย่างมากเลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถตัดหญ้าได้เท่ากันนะครับเสมอกันแล้วก็ตัดหญ้าเนี่ยได้ชิดกับตัว พื้นหญ้าของเราได้มากที่สุดเลยครับอีกอย่างเราไม่ต้องจำเป็นต้องถือเครื่องตัดหญ้าให้เมื่อยเลยนะครับเราสามารถใช้ฝาครอบเครื่องตัดหญ้าตรงนี้วางลงไปที่พื้นนะครับ แนบกับพื้นเลยแล้วก็ไล่ตัดลักษณะแบบนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของฝาครอบเครื่องตัดหญ้าที่มาแนะนำในการใช้งานนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าสามารถตัดหญ้าได้อย่าง ง่ายเลยแล้วก็อีกอย่างหญ้าก็จะเสมอเรียบเท่ากันด้วยนะครับตอนที่เราตัด ระหว่างเครื่องตัดหญ้าแบบมีแปรงถ่านกับเครื่องตัดหญ้าไร้แปรงถ่านนะสำหรับตัวผมเองนะถ้าใช้งานในบ้านเนี่ยผมบอกเลยว่าสามารถใช้งานได้ไม่แตกต่างกันนะครับดังนั้นนะเดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้เห็นภาพจริงๆก็คือการทดสอบตัดหญ้านะครับโดยการใช้แบตเตอรี่1ก้อนเท่าๆกันนะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 4 แอมป์นะครับที่เขามีมาให้แล้วเราก็จะทดสอบดูว่าระหว่างเครื่องตัดหญ้าแบบมีแปรงถ่านไร้แปรงถ่านนะครับเขาจะสามารถตัดหญ้า ได้พื้นที่แตกต่างกันอย่างไรแล้วปัญหาในการตัดเนี่ยเจออะไรบ้างนะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับเรามาดูตัวแรกเลยนะครับตัวนี้จะเป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านหรือว่าตัว brushless motor นะครับของ Nakita ข้อนี้ข้อดีของเขาก็คือว่าตัดได้ง่ายรวดเร็วเลยครับแต่ปัญหาที่ผมเจอหลังจากใช้งานไปนานๆนะครับตัดหญ้าเยอะๆคือว่าตัวมอเตอร์เขาจะมีการหยุดการทำงานเมื่อนะครับ ตัวเครื่องรับ overload หนักๆนะครับเขาจะมีเหมือนระบบที่ช่วยป้องกันว่าถ้ามอเตอร์นะครับใช้งานหนักเกินไปนะครับอาจจะไปตัดหญ้าที่มันสูงมันหนามากนะครับหรือว่าไปติดแบบนี้เนี่ยตัวเครื่องเขาก็จะตัดหรือว่าหยุดการทำงานให้ทันทีเลยเป็นการป้องกันระบบของมอเตอร์ไม่ให้เสียหายนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสำหรับผมเองเนี่ยถือว่าเป็นข้อดีนะครับเป็นข้อดีที่จะทำให้ตัวมอเตอร์ของเราเนี่ยไม่เกิดการเสียหายหรือว่าชำรุดนั่นเองนะครับผมอีกอย่างก็ทำให้เรารู้ว่าหญ้าที่เราตัดอยู่เนี่ยมันหนาเกินไปครับการตัดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะตัดทีเดียวให้ขาดทั้งหมดเราอาจจะต้องมีการเล็มในส่วนที่มันหนาอยู่เนี่ยให้ลดลงมาแล้วก็ค่อยๆตัดไปนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวมอเตอร์ที่มีแปรงถ่านกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยการทำงานเท่าที่ผมใช้งานนะครับสามารถใช้งานได้เรื่อยๆนะครับตัวเครื่องเนี่ยจะไม่มีการตัดการทำงานแบบว่าจากระบบของตัวเครื่องเองนะครับแต่ถ้าเราใช้งานหนักจนเกินไปเนี่ยเขาก็จะตัดคือหยุดไปเลยนะครับหยุดจากตัวเครื่องเขาเองไปเลยนะไม่ได้จากระบบเครื่องที่เขาทำมานะครับทีนี้เรามาดูพื้นที่กันนะหลังจากที่ผมตัดทั้ง2ตัวได้เสร็จแล้วนะพื้นที่ที่ได้นะครับต้องบอกว่าตัวที่มีแปรงถ่านเนี่ยจะได้พื้นที่น้อยกว่านะครับได้อยู่ที่ประมาณสัก20ตารางเมตรเท่าที่ผมลองวัดดูนะครับ ใช้แบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับ ส่วนถ้าเป็นไร้แปรงถ่าน ไร้แปรงถ่านเนี่ยจะได้พื้นที่ที่เยอะกว่านะครับ กับแบตเตอรี่ประมาณ 1 ก้อนนะครับ จะได้พื้นที่อยู่ที่ประมาณสัก 25 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าสามารถใช้งานได้นะครับดีเหมือนกันนะครับ แต่เรื่องของ ความแตกต่างในเรื่องของตัวมอเตอร์เนี่ยก็มีผลในการใช้งานอยู่พอสมควรนะครับ ในเรื่องของความเร็วแล้วก็พื้นที่ในการตัด อันนี้ก็ต้องลองเลือกดู ถัดมาผมก็เลยลองทดสอบนะครับว่าถ้าเรานะครับ ลดนะครับจำนวนของตัว N เนี่ยให้มันน้อยลงครึ่งหนึ่งนะครับจาก 8 เส้นเหลือ 4 เส้นนะครับ มันจะตัดได้เป็นอย่างไรสำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่ามันตัดได้ดียิ่งขึ้นนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่านะ แต่ถ้าเรามีจำนวน N น้อยลงนะครับ มันจะทำให้การตัดหญ้าได้ง่ายรวดเร็วกว่าด้วยนะ อันนี้ลองทดสอบดูนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเอามาแนะนำแล้วกัน นะครับเขาให้มาทั้งหมด4 เส้น ซึ่งถ้าใส่เข้าไปในตัวจานของเขาแล้วมันจะได้ทั้งหมด 8 เส้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราจะใส่แค่2เส้นก็ได้ให้ได้เส้น N เนี่ยแค่ 4 เส้นในจานนะมันจะตัดได้ดีกว่านะดูจากวิดีโอได้เลยนะครับหญ้าสูงๆหนาๆแบบนี้ก็สามารถตัดได้ง่ายเลย แล้วตัวเครื่องเนี่ยของตัว brushless เนี่ยก็ไม่แทบจะไม่มีการตัดการทำงานของตัวมอเตอร์จากระบบเขาเลยครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากแนะนำด้วยถ้าใครจะใช้งานนะครับ ถัดมาเรามาดูอีกหนึ่งใบนะครับที่เขามีมาให้แถมมาให้ตัวนี้จะเป็นตัวใบมะละกอนะครับ ซึ่งจริงๆเครื่องตัวนี้สามารถใส่ใบเลื่อยวงเดือนได้ด้วยนะครับ แต่เขาจะไม่ได้มีแถมให้เราสามารถหาซื้อใบเลื่อยวงเดือนเนี่ยใส่ได้ กรณีที่เราไปเจอหญ้าหนาๆแข็งๆนะครับต้นเป็นลำต้นแข็งเนี่ยสามารถใส่ได้ แต่ในคลิปนี้นะผมจะทดสอบแค่ใบมะละกอที่เขามีแถมมาให้เท่านั้นนะครับ ตัวใบมะละกอที่เขามีแถมมาให้แล้วใช้งานร่วมกับตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าใช้งานได้ดีอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้านะครับหญ้าอ่อนๆแบบนี้นะครับ เป็นหญ้าที่มันขึ้นตามบ้านหรือว่าข้างบ้านต่างๆนะครับ สามารถตัดได้อย่างสบายเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นหญ้ารกๆนะครับ ที่ขึ้นในสวนนะครับ ข้างถนนข้างทางแบบนี้นะครับ ข้อดีหนึ่งอย่างที่ผมเจอกับการใช้ตัว ใบมะละกอนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยที่เป็น brushless motor ที่เคยใช้ N นะครับ แล้วมันตัดการทำงานของระบบครับ พอมาใช้ใบมะละกอเนี่ยคือเครื่องไม่ตัดการทำงานเลยนะครับ ทั้งที่หญ้าที่ตัดเนี่ยมันก็มีความหนาอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็รกอย่างมากเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่มีการตัดการทำงานเลยครับ ดังนั้นนะทำให้ผมรู้สึกว่าการที่เครื่องตัดการทำงานตอนที่ใช้ N เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวความคมของ N ด้วยนะครับ หรือว่าใช้ N เยอะเกินไปนะ8เส้นเนี่ยมันเลยทำให้รับโหลดหนักนะครับ อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับระบบอย่างเดียวนะครับ อาจจะเกี่ยวกับตัวใบที่เราใช้ด้วยนะ อย่างผมใช้ตัวเป็นใบมะละกอแบบนี้ตัวเครื่องไม่มีตัดการทำงานเลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่อยากให้ทุกคนรับทราบนะครับ เผื่อว่าท่านใดเนี่ยจะซื้อไปใช้งานนะครับผม โดยภาพรวมนะครับของตัวเครื่องตัดหญ้า Nakita ทั้ง 2 รุ่นนะถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ดังนั้นท่านใดสนใจจะนำไปใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะว่าในเรื่องของการใช้งานรวมถึง ราคาของตัวเครื่องนะผมบอกเลยว่าเปรียบเทียบแล้วนะถือว่าไม่ค่อยแพงนะ เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับผมและเห็นว่าพื้นที่ที่ผมตัดไปนะหญ้ารกๆเนี่ยใช้แบตเตอรี่ไปนะยังไม่หมดเลยนะครับตั้งแต่ทดสอบไอ้ตัวใบตัดมะละกอมานะใช้แบตแค่ก้อนเดียวแบตเต็มๆนะครับ เนี่ยเห็นว่าจะตัดได้พื้นที่ถือว่าเยอะเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับตัวเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ Nakita ทั้ง2รุ่นนะครับจะเป็นแบบมีแปรงถ่านไร้แปรงถ่านก็สามารถลองเข้าไปดูใน description หรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับผมจะเอาข้อมูลของตัวเครื่องเนี่ยฝากไว้ให้นะครับลองดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับรวมถึงราคาด้วยคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ